ออนไลน์นะคะสวัสดีท่านคณะกรรมการแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะพวกเราทีมซุปเปอร์สตาร์ประชานิเวศจากโรงเรียน มัธยมประชานิเวศพร้อมที่ทำการแสดงแล้วค่ะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยค่ะ มาท่องเที่ยวไปให้ทั่วทุกแห่งทั่วทิศทั่วแดนบนแผ่นดินไทยเมืองไทยเรานี้มีของดีมากมายนี่แหละเมืองไทยช่างสวยงามร่มเย็น เหนือกลางอีสานและใต้แผ่นดินของไทย มากมีประวัติศาสตร์นับพันพันปีแผ่นดินถิ่นนี้คือความทองของไทย ทั้งโบราณสถานวัดวาอารามสวยงามจับใจ วัฒนธรรมของชนชาติไทยบันทึกเอาไว้เมืองไทยของเรามาท่องเที่ยวไปในทั่วทุกแห่งทั่วทิศทั่วแดนบนแผ่นดินไทยเมืองไทยเรานี้มีของดีมากมายนี่แหละเมืองไทยช่างสวยงามร่มเย็น เมืองไทยเมืองใหญ่เมืองนี้ทุกคนล้วนมีแต่น้ำใจงดงามแผ่นดินแห่งเมืองสยามทุกคนกล่าวนามสยามเมืองยิ้ม ยังมีเรื่องราวมากมายอยากชวนกันไปค้นหา จริง เมืองไทยยังมีทุกสิ่งให้จดให้จำเมืองไทยของเรามาท่องเที่ยวไปในทั่วทุกแห่ง ทั่วแดน เรื่องดีมากมายนี่แหละเมืองไทยช่างสวยงามร่มเย็น เมืองไทยเมืองใหญ่เมืองนี้ทุกคนล้วนมีแต่น้ำใจงดงามแผ่น ดินแห่งเมืองสยามทุกคนกล่าวนามสยามเมืองยิ้ม ยังมีเรื่องราวมากมายอยากชวนกันไปค้นหาความจริง เมืองไทยยังมีหลายสิ่งให้จดให้จำเมืองไทยของเรามาท่องเที่ยวไปให้ทั่วทุกแห่งทั่วทิศทั่วแดนบนแผ่นดินไทยเมืองไทยเรานี้มีของดีมากมายนี่แหละเมืองไทยช่างสวยงามร่มเย็น
โอ้โหคุณต้นครับ
เอ็น ยี่สิบ นะครับ โรงเรียน มัธยมประชานิเวศน์กรุงเทพมหานครนี่เองครับ
นี่ถ้าเกิดเรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องอาศัยว่าเราจะต้องว่ายน้ำขึ้นเรือ